ฐานชั้นดีเลย ไม่ว่าจะให้คนกัมพูชาเขาได้เห็นกันบ้าง ว่าสิ่งที่พวกเขาทำอ่ะ เขาไม่ได้เล็งมาที่กองทัพไทยอย่างเดียว ทหารไทยอย่างเดียว เขาเล็งชาวบ้าน
ใช่
และให้โดนัลด์ทรัมป์ได้ดูกับตาท่านเองเลย ว่าสิ่งที่ฝั่งนู้นอ่ะ BM 21 จรวดหลายลำกล้องยิงรัวๆมั่วๆเข้ามาเนี่ย มันลงที่ไหนบ้างฮะ
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอเค มาแล้ว โอ้ สุดนี้เลยอันเดียวเนาะ
กลัวไหม กลัวใจจะขาดคุณผู้ชม
ค่ะ
เนี่ยอยู่กันในบังเกอร์เนี่ยคุณผู้ชมมาที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ 4 โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ ตอนที่ BM 21 ของทหารกัมพูชาระดมยิงเข้ามากว่า 30 ลูก มาทางบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วครับ แล้วชาวบ้านที่อยู่ในบังเกอร์ก็ถ่ายไว้ได้ ดีว่าไม่ได้โดนตัวประชาชนหรือว่าบ้านเรือน ส่วนใหญ่ไปตกลงทุ่งนาบ้าง ป่าอ้อยบ้าง แต่ก็ถือว่าเฉียดบ้านชาวบ้านเหมือนกันครับ ซึ่งการโจมตีของกัมพูชาครั้งนี้ก็เป็นไปตามที่ทีมข่าวได้รับรายงานมาจากฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ภาค 1 ที่ย้ำเตือนว่าพ่อแม่พี่น้องต้องเฝ้าระวังนะ เฝ้าระวังในสามพื้นที่ ก็คือที่อำเภอโคกสูง บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว
ส่งกำลังใจให้ชายแดนกัน
และอำเภออรัญประเทศครับ เพราะว่าเป็นจุดปะทะเลยระหว่างไทยกัมพูชา และมีรายงานมาว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ย ยิง BM 21 โดยล็อกเป้าเลย ว่าจุดตกเนี่ยจะต้องเป็นบ้านของพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยครับ
สวัสดีค่ะพี่
ไม่ได้สนใจการมาปะทะกับกองทัพทหารเลยฮะ
ผมลงช็อตวิดีโอไปอะ
พื้นที่ชุมชนน่ะ โรงเรียน
ติดเหลือง
บ้านเรือนประชาชน
ติดเหลืองสามคลิปลงไม่ได้
ก่อนหน้านั้นช่วงบ่ายโมงกว่าครับ กองทัพอากาศไทย ก็ปฏิบัติการทางอากาศทิ้งระเบิดใส่ฐานบัญชาการสนับสนุนที่ 513 ของกองทัพกัมพูชาในจังหวัดบันเตียเมนเจยที่พี่น้ำแข็งเปิดภาพให้ดูเมื่อกี้
ค่ะ
พี่พัดสบายดีใช่ไหม
ยาแก้ว ตำบลโนนหมากมุ่นครับ พบว่าพื้นที่เนี่ย โอ้ พังเสียหายเลยนะ สิ่งปลูกสร้างที่ทหารกัมพูชาสร้างไว้เป็นฐานเนี่ย พังถล่มทันทีครับ
พาไปเติมมันรถก่อน โอ้ยเห็นไอ้ มีคลิปหนึ่ง
ហើយដីចុកហើយផ្សាយចុកពួកកូនតរៃបន្តិចដល់ឡើងកើក្រាស់បាញ់
มีคลิปหนึ่งที่ทหารไทยอ่ะถ่ายอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ทำให้หลายพื้นที่
น่าจะลง Facebook แหละ
ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนอพยพไปยัง
ถ้าถ่ายวิดีโออ่ะมันจับสัญญาณไม่ได้แต่ใช้อินเทอร์เน็ตถ่ายเฟซน่าจะลงเฟซหรือเปล่า
ส่งสันติภาพมาให้พวกเราเนี่ย
ไอ้
ได้เห็นจริงๆว่าเป้าหมายที่
กระสุนลูกโค้งอ่ะ
ยิงมา มันไม่ใช่ฐานทหาร
มาเข้าไอ้ บังเกอร์ทหารไทยอ่ะ
แต่นี่เขาเล็งเป้าพื้นที่ชุมชนที่ชาวบ้านไทยเราอยู่นี่แหละครับ
นี่แหละเขาถึงได้บอกว่าอย่า
ช่วงนี้7:30
เล่นโซเชียลเวลาสงคราม
ค่ะ
เห็นไหม
คุณผู้ชมครับไปดูทหารเขมรกันบ้าง
ผมก็เลยไม่กล้ามาลงไง
ทำคอนเทนต์นะ
เหมือนซ้ำเติมอ่ะ
จะเตือนแล้วก็ตามนะครับ
ก็เลยไม่อยากลง
แหม อัดคลิปแบบนี้ไม่รู้ว่าเราจะต้องกลัวเกรงหรือยังไงดี
แต่ก็เตือนไว้เนาะ เตือนไว้ไม่อย่าทำก็เรียกพี่แล้วแต่ เออติดตามเหมือนกัน พี่อาคีเยอะสวัสดีนะคะ
มันสั่นนะฮะ
ขอบพระคุณมากเลย
เขาดูเก๊ๆกังๆไหม
ใช่
นี่
เล็งมั้งไหมเนี่ย
โอ้โหอีกนิดนึงสะพานโค้งแล้วนะฮะ
ผมเห็นใน
ขานี่ทางกว้างมากเลยอ่ะ
คลิปทหารไทยเนาะหายใจคือขาด
นี่เห็นไหมยงโยยงหยก
เสียงปืนก็ดัง ธงก็จะปักโอ้ยลุ้น
มันไม่ได้ดูน่าเกรงขามแต่มัน
ดูคลิปไปก็ลุ้นไปนะทั้งเสียงปืนเนาะ
อัดคลิปโพสต์ทำไม
ทั้งทหารจะเชิญธงชาติขึ้น
อุ้ยถ้าเกิดอย่างนี้เดี๋ยวโดนทำโทษนะ
เดี๋ยวเจ้านายจัดการนะเพราะว่าเตือนแล้วห้ามแล้วแต่ว่าก็ยังทำอยู่เนี่ยอัดคลิปแล้วดูสิมันดูน่าเกรงขามตรงไหนครับเนี่ย แต่สิ่งที่ต้องระวังคือรู้ไหมด้วยความที่ท่าทางเขาแบบเนี้ยมันกระดอนบ้างมันสั่นบ้างคือเขาสาดไปทั่วฮะไม่มีเป้าสาดไปทั่วเลยก็ต้องระวัง
ก็เลยมั่วก็เลยไม่มีทิศทางไง
มันทั่วไร้ทิศทางเลย
เนี่ยแล้ว
อีกคลิปหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งหน่อย
โดน
อีกคลิปหนึ่งฮะ
คุณลุงอายุ63 ปีเสียชีวิตอ่ะ
ไป นี่ดอมพี่น้ำแข็งดูนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวดังเดี๋ยวดังอุดหูก่อนวันที่13เดือนธันวา
น่าสงสาร
ปืนคอ แล้วก็ปืนกล
อ๋อแล้วรุ่นพี่มาสอน
รุ่นพี่เอาหยิบลูกให้หยิบใส่ใส่ใส่อย่าใส่ลึกอย่ายัดลงไปลึกเอาหลวมๆตรงนั้นพอแล้ว แล้วเห็นไหมสะพายรอบตัวนะลูกกระสุนนะเป็นตับเป็นแพเลย อุ้ยเสียงมันดังหลบก่อน
สะพายขนาดนั้นน่าจะระเบิดใส่ตัวมันเนาะ ผมจะบอกว่า ลบ10ถ้าลบแบบเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเสียงมันดัง ถ้าลบแบบนี้นะไม่ชนะหรอก เพราะอะไร เพราะเล็งแค่ฐานแต่ทหารมันอยู่ด้านนอกไง เข้าใจอยู่ว่าเล็งฐานแล้วมันจะไม่มีอาวุธ แต่มันก็ไม่ได้ทำลายหมดไงก็เติมขึ้นเติมขึ้น มันต้อง ทำเอาจริงๆอะนะสงครามอะ ถ้าไม่ฆ่าศัตรูศัตรูก็ฆ่าเราอะ เห็นไหมทหารมันยังไม่ตุยเลยอะมันตุยอยู่แต่มันตุยไม่เยอะไง มันต้องเสียทั้งกำลังทหารแล้วก็เสียกำลังอาวุธด้วย เออ พอทหารตายหมด อาวุธมันก็ไม่มีคนใช้ไงมันไม่มีคนยิงไง เข้าใจเปล่า
ก็เสียหายสวนยางก็เสียหายตกบนบ้านก็เสียหายหรือว่าถ้าโดนคนก็บาดเจ็บหรือไม่ก็ตายได้ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ทหารเขมรเขาทำนะฮะสอนรบในสมรภูมิเลยนี่มีทหาร
ก็เข้าใจแหละ
นะฮะนี่ก็
ขอบคุณค่ะพี่สราวุธ ก็เข้าใจแหละว่าไม่อยาก รู้แหละว่าสงคราม ไม่อยากฆ่าชีวิตแต่มันก็ช่วยไม่ได้นะอย่างนี้มันไม่จบไม่สิ้นหรอก จริงมันเรื้อรัง จัดก็จัดให้หนักไปเลย คือจัดแบบไม่ต้องมีเมตตาแล้วไปเมตตากับมันทำไมวะ กลัวมันตุยเหรอ ทำสงครามก็ต้องมีตุย เรายังตุยเลยใช่ไหม ถ้าเอาแต่ฐานทหารฐานทหารน่ะ ยังไงมันก็ไม่นี่หรอก เพราะว่ามีแรงสนับสนุนมาจากจีนด้วยไง จีนส่ง อาวุธสงครามให้อ่ะ
ให้ดู ความประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้นะฮะไม่ว่าเขาจะ
ส่งล่าสุดก็อะไรอ่ะ
ที่เขาสาดกระสุนสาดอาวุธออกมาเนี่ย
อาวุธที่ จู่โจมไอ้
เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทางการไทยในการที่จะทำตัวทหาร
รถถังอ่ะ
ไปทำลายให้สิ้นสภาพ
ก็มาจากจีนอ่ะเพิ่งเปิดตัวด้วย
แบบเนี้ย เห็นความอ่อนเห็นความที่ไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ได้
เอาตรงมันก็ทั้งอาวุธทั้งคนแหละแต่ก็จัดมันไปเลย
เนี่ยนะคะบอกว่ายอดตัวเลขทหารเขมรนี่ตายไม่ต่ำกว่า300แล้วนะคุณผู้ชม ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะตอนเย็นๆเนี่ยนะ ปฏิบัติการ
มันมีเป็นหมื่นนุ่น
สถานการณ์ชายแดนมาหลายคนบอกว่าบางทีตามข่าวมาทั้งวันอ่ะ
มันไปหลายที่ไงแต่ละที่ผมว่าไม่ต่ำกว่า5,000น่ะ
เนี่ยแหละค่ะว่าตลอดทั้งวันมันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงมา ยอดตัวเลขเท่าไหร่
จริงๆนะเท่าที่ดูมันลง
อันนี้ในพื้นที่สระแก้วนะคะหลังจากทหารกองกำลังบูรพา การปกป้องอธิปไตยเมื่อวานนี้ถือเป็นวันที่ 7 วันนี้เป็นวันที่ 8 ใช่ไหม
กดไลค์ให้ผมด้วยนะ
ที่อำเภอตาพระยา
ไม่มีใครกดไลค์ให้ผมเลยอ่ะ
ทหารไทยก็ดำเนินกลยุทธ์
เออติดด่านให้ผมอย่างเดียวเลยพี่สราวุธเดี๋ยวเถอะผมยังไม่เห็นใครกดไลค์ให้ผมเลย เดี๋ยวบ่นให้บอกให้ ยังศูนย์อยู่เลยเนี่ยยังศูนย์ไลค์อยู่เลยเนี่ย กดไลค์ให้ด้วยเร็ว คนน่ารัก
ที่ตามแนวอ้างสิทธิ์ ฝ่ายเขมรเนี่ย
ไม่เห็นหน้าน้องนานแล้วใช่ไหม
เนื่องด้วย BM21 แล้วก็ปืนใหญ่
สวัสดีนะคะ
บ้านหนองจานเลยค่ะคุณผู้ชมหนองจานที่
ไม่เห็นหน้าผมก็เลยไม่กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยรู้เปล่ายกโป้ง ยกโป้งขึ้นยกโป้งขึ้น
ถ้าเกิดนับตั้งแต่8 ธันวา
ลงคลิปช็อต
14 ธันวาเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทหารไทย
มีสามด่านเนาะไม่ด่านสามด่านก็กดไลค์ได้
เขมรเนี่ย1 แห่ง
เออ
ฐานทหารอีก 11 แห่ง
เอาว่าเหมือนบุ๋มไหมพี่
พื้นที่ส่งกำลังพลอีกแห่งแล้วก็พวก
พี่พัด ถ้าเล่นเอาแต่ทำลายฐาน
ฉะนั้นจากรายงาน
ไม่จบไม่สิ้นหรอก
แดงๆใหญ่ๆท้ายหน้าจอเลยนี่ค่ะคาดการณ์ว่าทหาร
ไปได้ปะล่ะ มันก็แคบเลย
นายนะคะ
แคบพูดไปไม่ได้
ไม่มีทางไม่มีทางถ้าพูดแล้วอ่ะมันจะยิ่งอาจจะทำให้เสียขวัญ
แคบไปอ่ะไปได้หรอ
ความอ่อนแอและพ่ายแพ้ดังนั้นทหารเขมรเขาไม่นำเสนอตรงนี้แน่นอน
ไปอีกเนี่ยยังไง
ไม่เล่าแน่นอนคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดที่อุดรมีชัยเขาก็เตรียมพิธีฌาปนกิจทหาร
รถค่อยใหญ่ใหญ่โอ้เบียดไม่ได้ก็คือเก่งด้วยวะ อาร์ตค่อยคือเก่งด้วยวะ
เนี่ยค่ะบนท้องฟ้ามาอีกแล้ว
เบียดเอา ลืมให้ดูถนนเมื่อกี้
แรงฝูงกามาแล้วค่ะ
เอาแล้วมันกลับกล้องไหนวะ
เมนแบบนี้
ไม่ตัวกลับกล้องทำไมไม่มีวิจัย เออ มันเกณฑ์ทหารตลอดอยู่จริงตอนแรกโอ้ไม่ต้องซ้อมไม่ต้องฝึกการเข้าสนามรบเลยใช่พี่ คือมันเด็กอายุยัง10 กว่าเงี้ยคือพอโตเป็นหนุ่มมันก็เอามาหมดแล้วไง มันเอาทหารใหม่เข้ามาหมดอ่ะ คือเข้าใจนะว่าสงสารแต่ถ้าไม่ทำแบบเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้
ตีเข้าไปแบบนั้น เออชาวเน็ตไทยเข้าไปจัดเลยโอ้ยมันไม่ใช่เรื่องดี
มีไหมมีใครอยากให้หนุ่มแบบนี้มาเป็น
ไม่เอาอ่ะ
มันไม่จบไม่สิ้นหรอก
อาถรรพ์ขนลุกจะตายเห็นแบบนี้บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเกี่ยวไหมอะเกี่ยวกับคนกับของเนี่ยจำได้ไหมทหารเขมรตายในป่าแล้วก็ไม่
เธอไม่อยู่ซะเลนนู้นเลยอ่ะ
แบบนั้นอันนี้ก็เหมือนกันไหม
อ๋อ
จากชายแดนหรือเปล่าเพราะว่าที่จังหวัดอุดรมีชัยเนี่ยก็อยู่ติดชายแดนที่กับจังหวัดสุรินทร์ นั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่แดนกันที่เรารายงานไปทหารเขมรก็เสียชีวิตหลายนายก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยค่ะ
ถล่มทั้งฐานถล่มทั้งทหารนะ เงือใจหลายทหารก็ได้
ที่คนเขมรเขา บอกว่าร่วมแสดงความอาลัยนะคะ
จนถึงตอนนี้คุณผู้ชม
เอาแม่งให้ตุยไปเลย
ว่ากัมพูชาหรือว่าทหารเขาเนี่ยต้องการอยากได้ตัวปราสาทไปจริงๆไหม
อิช
ต้องการไปเนี่ยเพื่ออะไร
เหวนะนะ
เพราะปราสาทคณาที่ทหารไทยเรายึดคืนมาได้พอไปสำรวจดูรอบๆเนี่ย คูเลตไว้รอบเลย
นี่ไง
หลายร้อยเมตรอะคุณผู้ชมฮะ แสดงว่าพวกเขาใช้เป็นฐานนะเนี่ยเป็นที่กำบังของทหารใช่ไหม ในการมาตอบโต้กับทหารไทย แล้วปราสาทเขาไม่ได้ต้องการ
ไม่ คิดดูดิว่ามันยิงมา
วัฒนธรรมอะไรหรอก
กี่พันลูกแล้วพี่
ทหารไทย
คือ
ปราสาทคณา
ครั้งหนึ่งไอ้
รอยต่างๆที่ทหาร
BM21 อ่ะครั้งหนึ่งยิงมา40ลูกอ่ะ แล้วมันยิงมากี่วันแล้วเนี่ยมันเป็นหมื่นลูกแล้วมั้ง
เนี่ยต้องการไปใช้ทำอะไรนี่ไง ไว้เป็นฐานตอบโต้ทหารไทยอย่างเป็นระบบเลยครับ
คือมันกะว่า
ถ่ายมาเลยนะเห็น
ลูกปืนที่มันฝังดินที่มันยังไม่ระเบิดก็ทำลายเราได้ไงถ้าเราไม่เห็นน่ะ
ที่ทหารกัมพูชาต้องการ
แล้วมันไปตกตรงไหนมั่งอ่ะ
ขุดอย่างลับๆฮะขุดคูเลต
บางทีก็ระเบิดบางทีก็ไม่ระเบิดอ่ะ
ในอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
เยอะเลยอ่ะ
ใช้เป็น
แล้วบางลูกแม่งลงแม่ง2-3 เมตรอ่ะ
ที่สำคัญคือไว้ตั้งปืนใหญ่แล้วเครื่องยิงลูกระเบิดนะ
คือจัดก็เอาไปให้มันหนักให้สุดไปเลย
ไทย
ทำทีเดียวให้แบบ2-3 วันจบอ่ะ
เรื่องนี้รอง
นี่เรื้อรังอย่างเงี้ย
ครับอย่างพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์เนี่ยยืนยันหนักแน่นว่า
ถ้ากำจัดศัตรูเราไปได้อ่ะ
เราใช้ความเด็ดขาดเข้าตีคืน
มันหมดมันก็ไม่มี
ยึด
ใครมายิงแล้วไง
มาได้ 100% แล้วตั้งแต่วันเสาร์
เออ
แล้วพอไปตรวจสอบก็พบคูเลตครับที่ฐานกัมพูชาเนี่ย
ให้ทำมาแต่กฎเอาแต่เกณฑ์อยู่นั่นแหละรบยังไงศึกยังไงก็ไม่ชนะหรอก
เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารครับทำให้ทหารไทยเราเองก็ไม่มี
มันไม่ยอมแพ้หรอก
นอกจาก
ดูนิสัยดูสันดานมันก่อนที่ยอมให้มันมาขอโทษ
ยึดคืนมา
ยกธงขาวหรือไม่มีทาง
ป้องอธิปไตยของชาติและรักษาไว้
ไม่ได้ว่างั้นงี้นะ
ไทยอย่าง
เขมรทุกคนน่ะขนาด
เนี่ยคุณผู้ชมขอบคุณมาก
ขนาด
ดูข่าวแล้วก็
ทหารน่ะเอาลูกเอาเมียลูกเด็กตัวน้อยๆน่ะ
ที่เห็น
ไปนั่งยัดไอ้ระเบิดอะแหม
บอกเอ้ยนี่มันค้างคาว
มันคิดได้ไงอ่ะ
อยากให้เป็นบรรยากาศแบบนี้แหละ
เห็นไหมอ่ะมันไม่ใช่มีแต่ทหารไง มันเอาครอบครัวไปด้วยก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็มันอัดอั้นอ่ะมันก็มี
ระบายมันออกมา
ระบายความ
แต่เอาให้แบบว่าไอ้นั่นได้
มันก็ต้องทำใจแหละสงครามช่วยไม่ได้รู้แหละว่าไม่อยากให้สูญเสียแต่มันก็ต้องจำใจยอมไหม
ใจให้กับพี่น้องทหารและชาวบ้านชายแดนได้
มันต้องจำใจทำแหละ
นี่คือคำเตือน
นะเขาจะเรียกสงครามเหรอ
กล้าหน้าแนว
ไม่มีใครเขาอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกสงครามแต่มันถึงที่สุดแล้วอ่ะ
ใช่ไหมคูเลตยาวเลยเขาไป
มันพูดกันไม่รู้เรื่องมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ต่างๆ
แล้วก็
อาวุธ
พอ
เตรียมจะโจมตี
ทำสงครามเสร็จก็ต้องจัดให้มันหนักไปเลย
แต่มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะเอาดูกันหน่อย
เอา ให้เหมือนราชสีห์ข่มหนูอ่ะ เออ ทำให้มันเห็นไปเลย เอาอลังการงานสร้างไปเลยจัดแม่งเลยกลัวอะไรกันนักกันหนาไหนๆเขาก็ว่ามีฝั่งว่าดีกับไม่ ดีอยู่แล้วไงมันมีหมดแหละ
ทับป่าแล้วยิงใส่ฝั่ง
เราทำมาขนาดนี้ใครจะบอกว่าไม่ดีก็ช่างแม่งอ่ะ
จีหัวมันแปลกๆทหารเขมรมันซุ่มรอทหาร
มันไม่มีใครมาหาข้าวให้เรากินหรอก
แปะเอาไว้ในคลิปข้างล่างบอกทหารแนวหน้าทหารม้าเหล็กระวังกันด้วยครับ
ไอ้พวก
เมื่อวานนี้คลิปนี้ถูกโพสต์และแชร์ออกมาครับอาวุธ
สสที่ออกมานั่ง
RPG อ่ะแต่ไม่ใช่เพราะหัวกระสุนดูแปลก
มันไม่ใช่หัวปลีด้วยนะ
พูดว่าเออทหารมีไว้ทำไม
ๆเขาบอกว่าอย่างนี้เตือนนะครับเบื้องต้นคาดว่าอาวุธที่เห็นอาจจะเป็น RPG-7
ไอ้พวกนี้ก็ส่งไปทางเขมรให้หมด
เป็นกระสุนประเภทระเบิดสังหารบุคคลต่อต้าน
เออ ไอ้พวกที่ไม่มีหัวใจในเมืองอยู่เมืองไทยเนี่ย
หัวปลีแบบที่เราเคยเห็นแหลมๆนะ
ส่งไปที่เขมรให้หมด
ที่ใช้ยิงรถถัง
เออให้มันรู้รสชาติซะมั่ง
คนส่วนใหญ่จะคุ้นกับไอ้ RPG หัวปลีมากกว่าแต่นี่เป็นแบบนี้ฮะ โอ้โหสรรหาอาวุธมาแต่ละอย่าง
ไอ้พวกหัวใจเขมรน่ะต้องจัดการมัน
อีกคลิปหนึ่ง ทหารเขมรตั้งกล้องอัดคลิปยิงอาวุธหนักจาก
เอาไว้กันหนักแผ่นดิน
ในบังเกอร์นี่แบบนี้ เสริมความแข็งแรง มียางรถยนต์มีกระสอบทรายวางเรียงซ้อนเอาไว้ฮะนี่
ตอนจับภาพ
แรงกระแทก
ได้มันกำลังเคลื่อนพล
ยิงทีเนี่ยตัวสั่นตัวโยกเลยเห็นไหมฮะ
อาวุธถล่มตอนนั้นเลยบางคน
ทหารเขมรสวมชุดลายพราง
ยังยิงปืนไม่เป็นเลยมันถึงได้สาบม่วงไงใช่
ยิงปืนคอครับแล้วเสียงตะโกนให้สัญญาณเป็นภาษาเขมร น่าจะเป็นการ
คือมัน
สั่งการให้กับเนี่ยกำลังพลโจมตี
ไม่เลือกเป้าหมายเข้าใจไหม
ขอให้ทหารไทย
แล้วอย่างเราไปเลือกแต่เป้าหมายมันก็รู้แล้ว
ปลอดภัย ระมัดระวัง
เฮ้ยยังไงมันก็ไม่ฆ่าเราอย่างน้อยมันก็ทำลายแค่ฐานใช่ไหม
ภูมิใจที่มีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
นั่นไง ให้คุณแม่สุมนมาเหรอคุณแม่สุมนสวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะให้ดูคุณมาเน็ตค่ะเพราะอะไรเพราะว่าเขาชมเลยนะว่านี่แหละทหารกัมพูชาเมื่อเรารวมพลังกันจากการรุกรานของไทย โดยนายกรัฐมนตรีของเขาออกมาโพสต์ใน Facebook นะคะบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกินที่ได้เห็นความเข้มแข็งในความสามัคคีของคนกัมพูชาในสถานการณ์ที่กัมพูชาเองก็กำลังเผชิญกับความยากลำบากเพราะมีการรุกรานจากประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ย คือทั้งพระมหากษัตริย์ผู้นำข้าราชการทุกคนประชาชนคนเขมรทุกศาสนาทั้งในและนอกประเทศแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีแข็งแกร่งเพื่อสนับสนุนวีรบุรุษแห่งกองทัพและตำรวจให้ปฏิบัติภารกิจอย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพดินแดนของกัมพูชาขอให้ความเข้มแข็งความสามัคคีแห่งชาติเขมรเป็นพลังที่แข็งแกร่งเพื่อสนับสนุนให้กำลังใจแก่วีรบุรุษของเราในการปฏิบัติภารกิจปกป้องแผ่นดินต่อไป
เฮ้ย
ส่วนคลิปนี้ค่ะ ทหารเขมรค่ะคุณผู้ชมกำลังยิงต่อสู้กับทหารไทย ตอนแรกเนี่ยยิงด้วยอาวุธประจำกายธรรมดา จัดไปจนกระสุนหมด ก็เลยเอาปืนกลหนักมาใช้ แต่ว่าเพื่อนที่อยู่ด้วยกันน่ะห้ามไว้ เพราะว่าบอกว่ารอให้เห็นทางทหารไทยก่อน ค่อยใช้ปืนกลหนัก เนี่ยค่ะ ทางทหารที่กระสุนหมดก็เลยไปหยิบเครื่องยิง RPG มาประทับบ่าแล้วดูค่ะ
มันไม่สนหรอกพี่พัด เดี๋ยวมันก็ เกณฑ์คนมาอีก ไอ้พวก ขน หมอยยังไม่เจริญเติบโต ไอ้พวกขนหมอยยังไม่เท่าไหร่อ่ะ อายุ14 15เดี๋ยวแม่งก็เกณฑ์มาหมดแล้ว
เนี่ยแหละค่ะ ถ่ายคลิปเอาไว้นะ ตอนปะทะเห็นไหมรอให้เห็นมันก่อนแล้วค่อยยิง คุณผู้ชมคะก็ดุเดือดเลยอ่ะ คือยิงจนกระสุนหมด แล้วก็ต้องไปหยิบปืนกลหนักมารอไว้ แต่ปืนกลหนักก็ขัดลำกล้องยิงไม่ออกอีกอะตอนท้ายก็เลยต้องเอา RPG มาจัดการค่ะ แต่ว่าทหารอีกคนนึงก็บอกว่าให้รอให้เห็นทหารไทยก่อนทหารไทยออกมาค่อยยิงนี่แหละ คลิปหนึ่งมีแค่เสียงค่ะ มันเป็นการปะทะกันทหารไทยกับทหารเขมรอยู่ในบังเกอร์ คุณผู้ชมดูเอาละกันความแม่นของทหารไทยค่ะ นี่คือตั้งกล้องจากฝั่งกัมพูชาอยู่ในบังเกอร์ โอ้โห และความแม่นของทหารไทยโดนไปแล้วเม็ดหนึ่งเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมทหารกัมพูชาคือเจ็บ โอ้โบอกว่าหน้าอกเลือดไหลไม่หยุด
โอดโอยเลยอ่ะ
เออ นี่แหละค่ะ ก็น่าจะทะลุเสื้อเกราะเข้าไปนะคะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าคนข้างหน้าเมื่อกี้ได้ทิ้งปืน แล้วก็ไปตะโกนหาให้ออกมาช่วย แล้วอย่างที่ได้ยินน่ะที่บอกว่าช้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 ากระสุนทะลุแขนไปนิดเดียวเนี่ยห้ามหลับคือเหมือนกับเพื่อนก็พยายามเรียกสติอะค่ะ
แม่ไปทุกวันเลยชายแดนหลานชายเป็นทหารอยู่ศรีสะเกษ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมาเข้าหน้าอกเจ็บมากเลย
สระแก้วขับรถถังอยู่ที่นั่นแม่ไปทุกวัน
หลังจากนั้นคลิปมันก็ตัดไปนะคะ
อุ้ยคุณแม่สุมนขาขอให้คุณพระคุ้มครองเด้อ
นี่คือเป็นฝากฝั่ง
ลูกหลานของเราที่ไป
ทหารกัมพูชาที่เห็นการยิงปะทะกันกับทหารไทยค่ะ
ลูกหลานของเราที่ไปอยู่หน้าชายแดนน่ะ
แน่นอนว่าพอยิงปะทะกันแล้วเนี่ย
ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกทุกคนเลยนะ
นอกจากคน ก็มียานพาหนะก็เสียหาย
ครับ
ขอให้ได้กลับบ้านไปหาครอบครัวเนาะ
ไปด้วย ทหารกัมพูชาโอ้ลูกเอ้ย
ขอให้ชนะในศึก
พ่ออุตส่าห์พาลูกมาเนี่ยดูสิพังหมดแล้วเนี่ย
สงคราม ขอให้ได้รับชัยชนะมาขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยอย่าให้สูญเสียไปมากกว่านี้นะ
ស្អាត
สาธุ
ឯងមក
โอ้ยผมเห็นแล้วผมก็น้ำตาไหลเลย
ខ្ទេចហើយ
สงสารน่ะนะ
ម៉ូតូគ្នាខ្ញុំ
ไอเราก็อยู่ทางนี้
កូនឪ
คนที่เขารักษาแผ่นดินให้เราต้องไปเสียสละชีวิตเลือดเนื้อ
ทหารกัมพูชาเขาหวงเขารักเหมือนลูกเลยฮะ
ให้กับเรา โอ้ยมองแล้วผมก็
ค่ะ
ลุ้นกับเสียงปืนอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ครับ
ถ้าเกิดดอมไม่บอกเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คง
ไอ้คลิปที่ผมตัดลงอ่ะ
ดูไม่รู้
เออ มันเป็นแต่ซากแบบเนี้ย
ที่ผมเอามาลงอ่ะ
เกรียมไปหมดแล้วคุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์2คันนี้ครับ ก็อภินันทนาการมาจากนายกฮุนมาเน็ต
อ๋อเหรอ
และภริยาครับ ที่อุตส่าห์ใจดีนะ
อืม
ลุ้น
บริจาคมอเตอร์ไซค์มือสองมาให้
ค่ะ
ทั้งเสียงปืนเนาะ
กัมพูชาใช้ประจำการที่แนวหน้าครับ
อ๋อ
ทั้งเสียงปืนทั้งจะเอาไอ้ธงชาติเชิญธงชาติขึ้นเสายอดเสา
แต่เมื่อทหารกัมพูชามาปะทะกับทหารไทย โดนทหารไทย ตอบโต้กลับครับ
โอ้ย
ก็สภาพเลยเป็นแบบที่เห็นคงไม่มีอะไรให้ใช้ขี่แล้วครับหลังจากนี้ก็เดินเท้าล้วนๆนะ
ลุ้น นะ ดูกี่ครั้งก็ลุ้นนะ
ทหารกัมพูชาก็เลยเศร้าเสียใจถ่ายคลิปเอาไว้ฮะ
จบ จบข่าวฮะ
เหตุการณ์นี้จังหวัดตราดเนี่ยประกาศเคอร์ฟิว แปลว่าห้ามออกไปไหนและต้องปิดไฟนอนต้องปิดไฟเหตุการณ์นี้เชิญตกใจ2เรื่องเรื่องแรกคือมีบางบ้านเขายังปรับตัวไม่ทันกับการประกาศเคอร์ฟิวเขาเปิดไฟพอเขาเปิดไฟระเบิดมาถล่มใส่แล้วเดี๋ยวจะมีความตกใจขั้นที่2ไปดูความสยองขั้นแรกก่อนฮะ
เฮ้ย ยิ่งเห็นว่าสูญเสีย มีลุงแกโดนระเบิดสะเก็ดระเบิด แกเสียชีวิตอ่ะโอ้ยเห็นแล้วเศร้าใจ ไม่อยู่ไม่เฝ้าก็ไม่ได้ ไอ้คนซ้ำเติมก็เยอะบ้านเราอ่ะไปขโมยยางเขาอย่างเงี้ย
ยิงระเบิดใส่บ้านคน
ไปขโมยข้าวของเขาอะทั้งที่เกิดสงครามอะ
และบ้านเนี่ยเขาปิดไฟส่วนใหญ่ปิดไฟ
เนี่ยพวกซ้ำเติมก็เยอะ
อาจจะปรับตัวไม่ทันกับเคอร์ฟิว
คนเหี้ยแม่งเยอะจริงๆ
เพราะฉะนั้นเปิดไฟปุ๊บแรก
แทนที่จะ มองว่าเออเขาเดือดร้อน
ตายยกครัวหรือเปล่าตอบไม่ได้แต่หลังจากบึ้มที่2
เขาสูญเสียอะไรไปเยอะแยะ
เหตุการณ์นี้จริงๆแล้วในพื้นที่จังหวัดตราดมีการประกาศ5อำเภอเป็นเคอร์ฟิวคลองใหญ่บ่อไร่แหลมงอบเขาตะวิงและอำเภอ
โทรศัพท์ร้อนอีกแล้ว
ตั้งแต่1 ทุ่มยัน
เฮ้ย
5แต่ปรากฏว่า เชิญตกใจขั้นที่สองอันนี้ M79 ไปแล้วตกใจขั้นที่สองมันยิง
เดี๋ยวก็ลงเลยบัดนี้ ร้อน
M79
ร้อนทิพเลยอะทำไงดีวะ
ระเบิดอะ ปืน M79 ที่หัวมุมทั่วๆเข้าใจว่า M79 วิถีการทำลายล้างเนี่ย10 เมตรเองครับ15 เมตรเดี๋ยวนะแล้วอย่าใช้ข้อมือได้ไหมแล้วมันยิงจากไหนวะ
ไม่เปิดก็ไม่ได้
ยิงตรงบ้านคนหนึ่งนี้ได้อะให้ตกใจกันที่สองเหตุการณ์นี้ไม่ได้ยิงจากชายแดนแต่เข้าใจว่าเขมรฝังตัวในพื้นที่จังหวัดตราด
6 องศาหนาวเนี่ย อากาศหนาวแต่โทรศัพท์เย็นเอยร้อนร้อนนะ
ยิง M79 มาใส่บ้าน
เพราะว่าไม่อย่างนั้นวิถีมันไม่น่าจะมาถึงใช่ไหม
ถ้าเอากินลมนะ100 เมตรเอง
เออ
มันแบกปืนบุกเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
เริ่มยึกยึกยักยักแล้วจอค่อย
ซ่อนไง
มันน่ากลัวตรงนี้คือกะว่ายิงคนตายด้วยแล้วมันอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราดในพื้นที่บ้านคนพลเรือนเรียบร้อยแล้วด้วยน่ากลัวมากฮะ
ค่ะ
ก็ได้แต่หวังให้ทุกคนนั้นปลอดภัยนะคะ
ไปดูหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะคะตอนนี้ทางจังหวัดตราดได้มีการประกาศเคอร์ฟิวทั้งหมด 5 อำเภอค่ะห้ามออกนอกเคหสถานในเวลาที่จำกัดไว้นะคะหลังมีการตรวจพบว่ามีระเบิด M79 ยิงเข้ามาแล้วก็ตกใส่ฐานทหารของประเทศไทยแล้วที่น่าตกใจคือพอตรวจพิกัดดูแล้วจุดที่ยิงมาอยู่ในประเทศไทยค่ะ
พี่อัชลีสวัสดีค่ะขอตัวไปหน่อยจ้าแม่ ขอบคุณมากค่ะ
กองกำลังป้องกันชายแดนค่ะจันทบุรีและตราดนะคะได้มีการประกาศฉุกเฉินเคอร์ฟิวค่ะ
ทัพ บกทัพ เรืออากาศจัดหนัก จัดก็จัดให้มันหนักกว่านี้
ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานในช่วง 1 ทุ่มถึงตี 5ค่ะรวมทั้งหมด 5 อำเภอค่ะในจังหวัดตราดประกอบด้วยอำเภอคลองใหญ่อำเภอบ่อไร่อำเภอแหลมงอบอำเภอเขาสมิงและอำเภอเมืองค่ะหากมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจะต้องออกนอกเคหสถานนะคะต้องมีการขออนุญาตทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
เอาจริงๆแล้วผมอยากจะแบบ คือ เอาความรู้สึกผมนะ ถล่มแม่งให้หมดเอาแม่งให้ตุยให้หมดทุกคนเนี่ย ยึดเขมร ให้เราปกครอง
พื้นที่ค่ะ การประกาศเคอร์ฟิวครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากวันที่ 13 ธันวาคมเวลาช่วงประมาณ
สักพันปี ให้แม่งรู้สำนึก แหมทำมาบอก
3 ทุ่มมีการ
เราเคมชุดมัน
ยิงลูกระเบิด M79 เข้าใส่กองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด
เราบุกรุกพื้นที่มันมันอยู่มาเป็นร้อยปีพ้องตาย
จำนวน 3 ลูกค่ะซึ่งกระสุนเนี่ย
เป็นประเทศ
ตกในที่โล่งก็เลยทำให้กำลังพลปลอดภัย
ได้เอกราชมาไม่ถึง 90 ปีศาสตร์บอกว่าอยู่100 ปี
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ไอ้มั่ว
และหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ได้มีการตรวจสอบค่ะ
แม่งเพิ่งเกิดเมื่อวานซืนไม่รู้จักดูประวัติศาสตร์
คำนวณวิถีกระสุนก็มั่นใจว่ายิงมาจากภายในประเทศไทย
บักขแม่ ซุ่มขแม่
แล้วมันมาจากไหน งงเลยนะคะหรือว่ากัมพูชาได้มีการลักลอบเข้ามาแล้วมาโจมตีสร้างสถานการณ์หรือเปล่าอันนี้เนี่ยต้องรอการตรวจสอบค่ะและในช่วงเคอร์ฟิวนะคะทางเจ้าหน้าที่ยังขอความร่วมมือ
โทรศัพท์ผมร้อนนี่
ห้ามประชาชนออกจากนอกเคหสถานแล้วยังขอความร่วมมือในเรื่องของการปิดไฟค่ะเพื่อที่จะป้องกันฝ่ายตรงข้ามจับพิกัดได้หลังจากตรวจพบว่าที่ผ่านมา
ผมไปตายแล้วมั้งพี่พัด
มีโดรนปริศนาบินว่อนทั่วเมืองตราดเลย
มันไปตายแล้ว
เหมือนกำลังสำรวจอะไรหรือเปล่า
คนตอแหล
สำรวจหาฐานปฏิบัติการของทหารหรือว่าสำรวจหาบ้านเรือนของพลเรือนหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็ยังคงไว้ใจไม่ได้นะคะเพราะว่าเหลี่ยมเขาเยอะจริงๆค่ะ
เชื่ออะไรมันได้ คนอย่างมันน่ะมีคนเชื่อถือเหรอ
และช่วงแรกนะคะหลังจากที่มีการประกาศเคอร์ฟิวก็พบว่าประชาชนให้ความร่วมมือดีค่ะ
เยอะอยู่ แต่คนอย่างผมพูดเนี่ยมันไม่ค่อยเชื่อหรอก
บ้านเมืองเงียบแต่ว่าเป็นการเงียบแบบสงัด กัดกินเข้าไปในหัวใจนะคะแล้วก็ประชาชนเนี่ยยังคง
เห็นไหมมัน มันจะมาขึ้นไลฟ์มันแม่งหายไปครึ่งปีเลยไอ้สัตว์
ทาง ไฟส่องสว่างนะคะที่อยู่บริเวณ
สมหน้าแม่งมันคิดว่าผมจะไม่เล่นกับมันมั้ง
ที่จังหวัดตราดก็ตึงเครียดหนักหลังจากที่
ฮะ มาด่าผมทำไมมาใส่ร้ายผมต่างหาก
กลับมาเป็นของไทย
เจอผมสวนเข้าไปถึงกับหงายเงิบไปไม่เป็นเลยสิท่าสมหน้าพื้แม่งเนี่ย
ของแม่ทัพกุ้งลงพื้นที่
คิดว่ามันเก่งคนเดียวไง
ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ลงไปรอบนี้ไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนหลายคนเนี่ยเห็นแม่ทัพกุ้งแล้ว น้ำตาซึมเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะพี่เบิร์ต
คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นคนอื่น บอกเลยนะ เหนือเมฆยังมีฟ้าเอาดิ เห็นป่ะนั่นอ่ะ
ภาคตะวันออก
เออ เหนือขีดฝางมีพูน
ว่าตอนนี้มีความน่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าคนไทย